มาดูแบงค์50วิ่งแก๊ป1เดือน จะได้ อันนี้เก็บเฉพาะแบงค์50อย่างเดียว ได้มาทุกวันก็เก็บทุกวันเดี๋ยวมาลองนับดูว่าจะ ได้กี่ใบ8 9 20 22 23 24 6 7 8 9 30 32 33 34 35 36 38 39 40 42 43 44 45 46 47 48 49 50 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 7 8 9 70 72 73 4 5 76 77 78 79 80 77 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91
92 3 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวมาลองบวกดู ว่าจะได้กี่บาท107ใบ ขับแก๊ป1เดือน แล้วก็เก็บแบงค์50 107คูณ50เท่ากับ ได้ประมาณ 5,350 บาท ได้ประมาณ 5,350 บาท กับแก๊ป1เดือน เก็บเฉพาะแบงค์50อย่างเดียว ได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ